สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarphar channel ในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงชาวลัคนาราศีเมษค่ะดาวพระศุกร์นะคะมีเกณฑ์การโคจรไปได้ตำแหน่งมหาจักรจะส่งผลอย่างไรต่อท่านนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ด้วยนะคะ ในวันที่แปดธันวาคมนะคะ ดาวพระศุกร์ดวงนี้ค่ะมีเกณฑ์การโคจรจากเรือนมรณะนะคะเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะและก็ได้ตำแหน่งมหาจักรซึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั้นดาวดวงนี้นะคะมีความหมายที่ดีมากๆและก็อย่างที่บอกนะคะเขาโคจรไปได้ตำแหน่งมหาจักรฟักตัวเป็นใหญ่ก็แสดงว่า ดาวพระศุกร์ดวงนี้จะหมายถึงเรื่องอะไรก็จะส่งผลในเรื่องของสิ่งที่ใหญ่โตพอสมควรนะคะดังนั้นเรามาดูนะคะว่าดาวพระศุกร์ดวงนี้ในชาวลัคนาราศีเมษนั้นหมายถึงเรื่องอะไรอันดับแรกเลยนะคะดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนของการเงินค่ะดังนั้นตั้งแต่วันที่แปดธันวาคมปีหกห้านี้นะคะไปจนถึงวันที่หนึ่งปีใหม่เลยนะคะในเดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเอง ในเมื่อนะคะการเงินโคจรไปได้ตำแหน่งมหาจักรก็แสดงว่าท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์จะได้เงินนะคะเป็นก้อนที่ใหญ่โตพอสมควรด้วยความพยายามด้วยการต่อสู้มุมานะ ที่ท่านทำอะไรลงไปบางอย่างนะคะบางท่านอาจจะเรื่องการงานบางท่านอาจจะมีการไปลงทุนอะไรแล้วก็ด้วยความพยายามของท่านณช่วงระยะเวลานี้สิ่งต่างๆเหล่านั้นนำมาซึ่งการเงินให้ท่านได้เป็นเงินก้อนโตพอสมควรนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นแล้วดาวพระศุกร์ดวงนี้ยังมีความหมายในเรื่องของภพเพศตรงกันข้ามด้วยนะคะในตรงจุดนี้ภพเพศตรงกันข้ามหรืออาจจะหมายถึงหุ้นส่วนก็ได้ค่ะก็โคจรไปอยู่ในภพสุภะได้ตำแหน่งนะคะมหาจักรถ้าท่านผู้ชมที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วนะคะคู่ครองคนรักของท่านก็ประสบความสำเร็จได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตขึ้นกว่าเดิมนั่นเองหรือถ้าท่านใดนะคะที่ทำงานแล้วมี connection มีหุ้นส่วนหุ้นส่วนนั้นก็นำมาซึ่งผลประโยชน์นำมาซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศและการลงทุนที่ประสบความสำเร็จให้กับท่านนั่นเองแสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้ชาวลัคนาราศีเมษนะคะมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภในเรื่องของการเงินการลงทุนต่างๆหรือแม้แต่คนรักของท่านก็ประสบความสำเร็จที่ยิ่งยวดพอสมควรค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีเมษมาพยากรณ์ร่วมกับดาวพระศุกร์ที่โคจรไปได้ตำแหน่งมหาจักรเท่านั้นเองนะคะ ดวงดาวอีกสิบดวงของแต่ละท่านจิราไม่ได้เอามาพยากรณ์ทั้งนี้และทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าดาวพระศุกร์ดวงนี้ในดวงเดิมของท่านให้คุณให้โทษกับท่านอย่างไรด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามจิราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกๆท่านนะคะก่อนจะถึงปีใหม่นี้หรือช่วงปีใหม่นี้นะคะขอให้ได้โชคได้ลาภในเรื่องของการเงินและผลประโยชน์ทุกๆท่านด้วยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ